อย่าพึ่งเลย ตอนนี้ ต้องเร่งมือก่อน เดี๋ยวมันมืดแล้วมันทำไม่ทันนะคะ เอาเคลียร์พื้นที่ออก
โอ้
ดิฉันกำลังหาที่วางดาวเรืองนะคะว่าจะเอาที่ไหนดี
ผีเสื้อมันติดมานำตรง
ก่อนมัน
นั่นก็
เอาออกก่อน ยกถุงออกก่อน
ก่อน
แล้วก็เคลียร์พื้นที่ก่อน
เอามูนี่ออกกันเลยไปตั้งมองไม่
บ่ ต้องดอก ต้องย้ายมันดอกซุ่มนี่
ตั้งก็สิเที่ยงอยู่นี่จ้ะ ก็ตั้งมันยับเข้าไปหากันที่ตัวนี้ตัวนี้
มันก็ตั้งออกจากซุ่มนี่ละซุ่มนั้นมันอยู่ของมันอยู่แล้ว
ไม่ต้องหรอกคุณลุงเราจะจัดแบบง่ายๆแบบธรรมชาติเนี่ยเอาแต่อันลกๆออก
นี่เด้ นี่ นี่มุมหนึ่ง
ใช่
นี่ มองหันก็อันนั้นกันเลย แต่มองนี้ว่ามองนั่งนี่ล่ะ
ตรงนี้แต่ว่าเป็นที่นั่งนี่ก็เป็นที่นั่งที่นั่งเดี๋ยว
นี่ระว่างมองนั่งนี่มันมีคนนั่งนี่
ใช่ใช่ระหว่างหมองนั่งดิฉันกำลังหาซอกหาแสง
โอ้บ่ มันพยายามมันสอดอะ
เอาออกจากนั่นละไป
ฮะ
สองกระถางนั่นเอาออกเลยมันไม่สวย
นี่บ่ โอ้ยมัน
ดึงเลยดึงเลยว่าเป็นยัง
โอ้ยดึง
ออกเลย มันใช้ไว้คุณก่อน แล้วก็เคลียร์พื้นที่กวาดใบไม้ออกก่อน
นี่หมด
อันนี้เราจะหาที่วางให้มันไอ้ค้ำกันนะให้มันค้ำยันกันนะ
เอาไม่เอาปล่อยเอา มีหมดแดง
เอาออกไปซะ
คือจังบ่เอาหาไปอันเฮ็ดดีๆว่า
เอาไปไว้ใส่ประโยชน์
ต้องเอาไปทาสีใหม่
ค่ะโอ้ยหมด
มันจะมาเฮ็ดหยังบ่ทันรู้ว่าสิเฮ็ดหยัง
ไปลงสแลกใหม่มันใช้ได้อยู่ มันเป็นไอ้ ไม้ของ
มีเฮ็ดจอ
จอโปรเจคเตอร์มัน
พอจะเปิด
เอาไปไว้เฮ็ดแนวอื่นก็ได้
แต่ต้องเอาลงสแลกใหม่
มันสิหา
มันอันนั้นตัวละค้างขวางทางยางตัวเราไปไว้มองพุ่นยังเพราะว่าเขาที่ต้องเดินไปเดินมาแถวนี้
เอามาเอาลงดู
เอาตัวอย่างลง
เอาอันนี้ออกจากถุงพลาสติก
โอ้ย
จะตั้งมองไหน ตั้งยายไปนี่บ่
ซอกนั่นละก่อน
ตั้งเลี้ยงกันมาเนาะ อันนี้จุ่มเดียวกันทนต้นตั้ง
ต่างเลย
นั่นแหละนั่นแหละคุณลุง
เลย มาตั้ง
กวาดออกดีๆแล้วไปใส่ซอกนั้นก่อนแหละ คุณลุงกวาดไอ้นั่นออกเลยข้างหลังก่อนเลยค่ะ นั่นน่ะใบไม้นั่นละมันจึงจะบ่ได้ไป เฮ็ดต้นไม้ที่หลัง นี่นะคะ อันนี้ก็คือป้า อัดคลิปนะคะทำคลิปให้ดูบรรยากาศในการจัดสวนของเรานะคะ จะมีทั้งวางนะ <coughs> จะมีทั้งวางเป็นกระถางจะมีทั้งเอาลงขุดดินมีทั้งได้ขุดดินด้วยแหละงานเนี้ย
โอ้นี่เอาไว้เบิดพอดีแล้ว
มีแค่นี้ใช่ไหม
โอ้ยนี่เด้
ก็หมดอยู่ซอกนั้นก็หมด
เบิด หมด
คุณลุงเอาอันนี้ออกให้ก่อน นั่น
ผีเสื้อมันติดมานำ
ใบไม้ใบไม้ใต้อันนั้นเอามาเนี่ย เอาทั้งด้ามมันที่ขาโกย
อืมโอ้ยระวัง
มือนั่นล่ะมือข่อยดีกว่าที่ระวังขี้เข็บเด้อล่ะ
มือ
ระวังขี้เข็บนะคะ
บ่ได้ ใส่ถุงมือก็
ถุงมือมีอยู่เอาลงมาบ่มีไผใส่จักคนผู้ขาก็ลืมใส่นะพี่น้องเด้อ
น้องน้องสมานหมุนหาแม่
เออ นั่นล่ะเป็นความหลังอยู่ด้วยนี่ จะมาคิดถึงแม่ก็มามุดนอนอยู่ที่นี่
หมุนหมุนหมุน
อืม
ใต้นี่ <laughs> แต่ที่ตวน
ไปแม่บัดนี้แม่มือสิถ่ายให้มัน
อะ
ถ่ายอยู่บัดนี้
อยู่แล้วเดี๋ยวมันเขาจะอยู่ตรงไหนตามไปดูจ้า อันนี้ก็คือลานหินที่ป้าเรียกมันว่าลานหินนะคะ แล้วก็บรรยากาศป่าๆตามซอกหินนี้ก็จะมีดาวเรืองด้วยนะคะ เดี๋ยวนะปึ๊บ
ไปทางอื่น
ขยับได้ไหมขยับไม่ได้โทษทีนะ
บ่ได้
ถ้าขยับไม่ได้ขอแกะนะ
อ่ะ แกะได้นะ
ปึ๊บ พอเดี๋ยวมันจะไม่สวย นี่เด้อดาวเรืองก็จะมาอยู่ตรงนี้ง่ายๆเลยนะคะวิธีจัดสวนของ พวกเรานะคะไม่ได้ยากอะไรเลยเด้อ พอดีป้าเอามาไม่เยอะเอามาหน่อยลูกส่งมาหน่อย ป้าเอามาไม่เยอะนะคะเอามาป้าก็คิดอยู่ว่าเขาจะอยู่ตรงนี้น่าจะไม่เกินนี้แหละ น่าจะอยู่ได้
จอเนี่ย
ที่นี่ ตามซอกหินใช่
สีแดงบ่แม่น <laughs>
ดาวเรืองเอามาเลย
สีแดงเป็นผีเสื้อ
เก็บหญ้าออกแล้ว
เอามาไม่เยอะเพราะว่ามันไม่มีที่จะวางที่จะวางก็อยู่มีอยู่ตรงนี้แหละที่คิดหมายไว้ในใจนะคะ
หมดแล้วมั้ง
นี่แหละหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้วก็สวยแล้ว
อ่าพอดี
ใช่ไหมพี่ปอย โอไหม
พอดีเลย
โอเคเลยแล้วก็นั่งที่นี่แล้วก็นั่งที่นี่แล้วก็ชมดนตรีไปตรงนู้นลานเพลินนะคะ
สอบ อ่า จิบกาแฟ
เก็บ
จิบอะไรก็ได้จิบน้ำก็ได้
ถามว่าเอาเขา
ทีนี้เอาผีเสื้อไปไว้ตรงนู้นก่อน
เอา ตัวนี้เขามาไว้มองเขา
ใช่เก็บ เคลียร์พื้นที่หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีปาร์ตี้ที่นี่
เอาเรื่องไปเนี่ยสามตัว
อืม
เรื่องไปนี่คือหนาวมัน
เราจะ
ยก
ฉลองลานเพลินของเราพรุ่งนี้นะคะ
ยกมันเอาตัวนึง
เพราะว่าเราไม่ได้หยุดงานเลย
ได้เวลาแล้วบ่
ตัวนึงมาเรื่องไปเรื่องกันนะ
ได้เวลาแล้วบ่
ค่ะนี่เพราะว่าเรายังไม่ได้หยุดงานเลยดูเข้าตรงโน้นด้วยเขาทำอะไร เราก็เลย จะหยุด1 ถึง 3 1ก็ไม่ได้หยุดนะยังมีงานอยู่เมื่อวานนี้แต่วันนี้แหละวันนี้วันที่2นะคะที่2 ธันวา
มันมีรอบ มันยกตัวแล้วยกตัวนึง
เอ้ยไม่ใช่ธันวา
วันนี้แล้วคุณจะไปทำงานแล้ว <laughs> เริ่มทำงานแล้วมื้ออื่น
<laughs> ที่ 2ที่ 3 นะคะที่2ที่ 3มกรานะคะ2 3 มกราก็ เราหยุดเองหยุดเฉยๆนะคะพรุ่งนี้เราก็จะ ใช่พรุ่งนี้เราจะเริ่มทำงานแล้วแต่ว่าเราแค่จะปาร์ตี้ตอนเย็น
ทำงานแล้ว
แต่พรุ่งนี้เราจะเริ่มลุยงานแล้วนะคะ วันนี้แหละขอ1 วันจริงๆแค่1 วันจริงๆที่
เพิ่งได้อยู่บ้านนี่ละ
ลุงป้าขอเพื่อที่จะไปเอาดอกไม้มาจัดสวนเพราะว่าไม่มีเวลาได้จัดนะคะไม่มีเวลาทำเลยตั้งแต่เดือนก่อน
อืม มีแต่งานแล้ว
ตั้งแต่ปีกลายไม่ได้มีเวลาทำเลยตั้งแต่ปีกลายพอมาปีใหม่นะคะ
สองตัวนี้
ปีเก่าทำไม่ทันปีใหม่เราก็เลยมา ค่อยได้ไปเอาดอกไม้มาจัด เนี่ยเห็นไหมยังแต่งตัวให้น้องแกะไม่ทันเลยเนี่ย น้องแกะยังไม่ได้แต้มแต่งแต้มสีสันอะไรเลยเดี๋ยวมีเวลาเข้ามาแต่งให้น้องนะคะ
อืม ยิงเขียวค่ะ
เอาจากเข้าไปเลยลูกมันขวางทางทีนี้ก็ ผีเสื้อต้องกลับไปอยู่กับหัวมัน เดี๋ยวดูก่อนอันนี้ด้วยเดี๋ยวเอานี้เอาไปไหนลูก เอาไปข้างหลังอันนี้ไปเป็นทิ้งขยะอันนี้เราเอาไปไว้ใช้งานข้างหลังหน่อยเอาไปไว้ที่ห้องซอกน้องหมาก่อนเป็น เอาวางข้างบนเนี่ยนั่นเป็นของใหม่หมดนั่นน่ะของใหม่ที่เรายังใช้ไม่หมด เดี๋ยวเราจะเอา ไปไว้ตรงนั้น
มาเบิ่ง ต้นไม้อีกเทื่อหนึ่ง
ถ่ายภาพนิ่งด้วยพี่ปอย
ถ่ายจั่งใดล่ะตึ๊บ มีเงาคนบังอ่ะ
นี่คุณลุง กวาดออกจากมองนี้นั่นไง ไม่ หรือว่าจะให้มันเป็น
มันอยู่ในบริบท
แต่ว่ามันดอกไม้ก็ขึ้นไม่ได้นะ
บ่นั่นดอกว่าตรงฟ้ามันเอาดอกมัน
แต่ที่ลุงกวาดออกจากนี่หน่อยก็ดีมันรกมันไม่สวย
ให้มันแปลน
กวาดออกจากแถวๆนี่แหละที่นู่นอาจจะไม่กวาดแต่กวาดออกจากเนี่ยบริบทให้มัน สะอาดเหมือนกัน กวาดมาจากมองไอ้ฟอกเทลต้นน้อยนั่นออกมาอีก ต้องเอาออกด้วยเดี๋ยวมันไม่สะอาดนะคะ ที่นี่ก็ต้องเอาออกหมดเหมือนกันแต่ว่าเราต้องวาง ดอกไม้ให้เสร็จก่อน ต้องวางดอกไม้ให้เสร็จก่อน อู้ นะ ของขวัญของยาย คือสวนดอกไม้นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะทีนี้พอ ใช่ดาวเรืองก็มีที่อยู่แล้วเราเหลืออะไรเหลือกล้วยไม้กับ
กุหลาบ
กุหลาบกับผีเสื้อผีเสื้อเดี๋ยวให้แดดอ่อนๆก่อน
ผีเสื้อ
ค่อยไปปลูกมันร้อน โอ๊ย
โอ้ระวัง
ตายแล้วตายแล้วได้แผลเลยพี่ปอยดูดิ นั่นนะเห็นไหม
มันมีน้ำเลยนะ
ความจริงแล้วพ่อบอกว่า
ของสวยงาม
ตาบอกว่าให้เอาออกจากนี่อยู่นะ ให้เอาออกจากที่นี่มัน
เออบ่ต้องเอาออกหรอก
แต่มันอยู่นี่มันดีแล้วเพราะว่ามัน
เพื่อจะได้ระมัดระวัง
อยู่ใกล้ซอกหินเราแต่งบริบทให้มันเป็นสวนป่าไง
เพิ่นก็อยู่กับหินนั่นล่ะ
แต่ว่าทีนี้เราก็ต้องไปหาที่ ปลูกกุหลาบก่อนแต่ว่ากล้วยไม้ดีกว่าแต่เดี๋ยวกล้วยไม้จะพังก่อน เดี๋ยวดิฉันหา เจอแล้วแต่ว่าใหญ่ไปเนาะ
ไว้
ว่าจะเอาใส่ที่นี่มันใหญ่เกินไปอ่ะ สำหรับกล้วยไม้ หรือว่าจะไม่ใหญ่ที่กล้วย
ฮะ
หรือว่าจะไม่ใหญ่
ไม่เลยนะ
ใหญ่อยู่ใหญ่เกินไปอยู่อันนั้นน่ะ เดี๋ยวก่อนหากระถางก่อนเด้อ อันนั้นเอาลงมาได้ลูกนะ
เอา เอาออกจากกระ
มาหน่อยว่ามันของขวัญของขวัญอะไรที่ไหน
เบิดแล้วบ่กระถาง
หรือของ เอาลงมาฟ้าเนี่ยเป็นฟ้ากล้องจากที่โต๊ะ เห็นงานน่ะก็ว่าหาไม่เห็น
พี่เอาทาหอยอัน
เอาขวดน้ำออกมาหมดแล้วก็ล้างที่ดินออกให้หมด ทีนี้ก็เดี๋ยวดิฉันหา กระถางที่จะจัดกล้วยไม้ก่อน
กล้วยไม้เหยียบซะละ
ต้องหยิบเอากล้วยไม้ขึ้น หวาดเสียวมากเลย
สิเอาขึ้นใส่เหรอ
เดี๋ยวดิฉันหาอยู่
นั่นเด็กกระถาง
กระถางมันใหญ่ไป
มันมีขี้ดินอยู่ในหันอยู่มันบ่อันนี้ดอก บ่ใหญ่เด้
นี่นะ
เออ
ใหญ่ไป ใหญ่ ไม่ใช่ยาอีก ดิฉันไม่เก็บแค่นี้นะนี่ไงนี่ไง คุณลุงมา คุณลุงมานี่ก่อนคุณลุง เอากระถางให้หน่อยค่ะ
นี่บ่สิเอานี่บ่ มันบ่มีมันแห้งอะตัว
โอ้ คุณลุง ไม่มาดิฉันเข็ดกวนได้เนี่ย
เออเบิ่ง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  อันนี้มาถือกล่องนี่บ่สิเอาออกให้
ไม่แข้งแขนเจ็บเลย ต้องเอาไม้ออกก่อน โดนแขน